หมึกสายนี่มันหายากหาเย็นกันจริงๆ นะคะทุกคน
โดยเฉพาะหมึกสายสดไม่ดองไม่แช่ ที่ประจำที่เป้ไปรับก็คือสะพานปลาวัดสุทธิค่ะ ที่นี่เปิดกลางคืนค่ะ ประมาณเที่ยงคืนจนถึง 8 โมงเช้า ตอนที่มาแผงยังไม่ค่อยตั้งนะคะ เพราะว่าเป้มีเจ้าประจำอยู่แล้ว ร้านนี้เขาปั่นหมึกให้ฟรีค่ะ ปั่นหมึกก็คือการที่เอาหมึกไปแช่ในน้ำแข็งน้ำเย็นๆ แล้วก็ใช้มือปั่นแบบนี้แหละค่ะ หมึกก็จะกรอบจะเด้งขึ้นมา ระหว่างขนหมึกกลับก็ต้องให้หมึกอยู่ในความเย็นตลอดเวลาค่ะ เราเอากลับไปทำก็ต้องเอาไปล้างเกลือ เอาไปแช่โซดา มีเทคนิคการทำอีกเยอะเลยค่ะ เพื่อที่จะให้หมึกสายกรอบเด้งขึ้นมา หนุบหนับสู้ฟัน ไซส์ที่เราใช้ต้องคัดค่ะ เพราะเป็นไซส์ยอดนิยมอร่อยพอดี คนชอบเอาไปทำทาโกยากิค่ะ หรือเอาไปขายเป็นหมึกสายคลุกซอส เป้เคยไปกินงานกาชาด 3 ตัว 100 เลยค่ะ ไซส์ประมาณนี้กำลังอร่อย พูดถึงตลาดสะพานปลาวัดสุทธิ เป็นแหล่งรวมร้านดังจริงๆ ค่ะ ที่เป้ไปแล้วเห็นเป็นประจำเลยก็คือเจ๊ไฝ ตี 3 ตี 4 เจ๊ไฝยังมาที่ตลาดสะพานปลาเพื่อที่จะเลือกอาหารสดด้วยตัวเอง ลังโฟมนี้ใส่ได้ลังละ 10 โลค่ะ วันนี้มารับ 20 โล แบ่งใช้ 2 สาขา คือจรัญ 35 กับอารีย์ซอย 5 ค่ะ ข้อดีของการมี 2 สาขาที่เป้ค่อยๆ ได้รู้
ก็คือแบ่งของกันได้ พอรับของเยอะต้นทุนก็ถูกลง 5 บาท 10 บาทก็กำไรค่ะ มารับของรอบเดียวค่ารถเสียครั้งเดียว
นี่ค่ะ เมนูหมึกสายที่ร้านเป้ ยำหมึกสายจานนี้ 150 ค่ะ หนวดเน้นๆ กันไปเลย ส่วนจานนี้ยำมาม่ายุค 80 ใส่เครื่องหลายอย่าง มีกุ้ง หมึกสาย ไส้กรอก แล้วก็หมูสับค่ะ จานนี้ขาย 80 บาท ลูกค้าบอกว่าขายแบบกลัวรวยเหรอคะ แล้วทำไมต้องเป็นชื่อยำมาม่ายุค 80 เดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่าให้ฟังค่ะ และอีกเมนูที่ออกไวค่ะ ก็คือกระเพราหมึกสาย จานนี้ก็ 80 บาทเหมือนกันค่ะ
ไก่สาม